ขอกราบสวัสดีคนด้วยนะ ตอนนี้อยู่กับแอดมินอบิว อุ้ย มีอีเวนต์ใหม่ด้วย อีเวนต์ใหม่ อีเวนต์ใหม่ <coughs> อีเวนต์ อีเวนต์ใหม่ทำอะไร อีเวนต์ใหม่ให้ทำอะไร มีอะไรให้ทำ อุ้ย อุ้ย นั่ง นั่งไปไหน รอ อุ้ย มันพาเราไปเก็บ มันพาเราไปเก็บ candy อย่างเฟี้ยว เฟี้ยวจัด มันเหมือนฮาโลวีนปะ คล้ายๆ อันนี้พาเราไปเก็บ ไปนั่งรอบสองได้ปะ นี่อะไรเนี่ย อืม กี้เออใช่ <coughs> เสกตัวนี้กัน รอจังหวะ รอจัง <coughs> รอจังหวะทุกคน รอรอ รอจังหวะ แป๊บหนึ่ง เฮ้ย มันนานจังวะ นี่ กดเลย แล้วมันก็จะ โอเค ลุกรอตั้งนาน สุดท้ายอะไร คนตู้มา ยังไม่เปิดก่อน เปิดกล่องก่อน อุ้ย ซีเคทมาหนึ่งตัว เปิดตัวนี้ ไม่ใช่ ปากกามัด อืม อุ้ย โชคดี โชคดี รถไฟมาเพื่อ รถไฟเป็นอีเวนท์ที่ไม่ต้องการมาก ทำไมมันดูเหมือน มันคูณตู้มันเหมือนไม่คูณอะเสก เสกรัวจัด กูมาทำอีเวนต์เนี่ย กลับมาแล้ว อุ้ย คูณสิบมาพอดี สิบห้า lucky Christmas ไม่มีอะไรใช่ไหมอืม มันแบบ แต่เพิ่มแสงก่อน ดีขึ้นเยอะ เปิดกล่อง หนึ่งร้อย candy เลยเหรอ เนี่ย แป๊บๆก็สามสิบแล้วอะรอรอ รอเผื่อมันติด นี่ <coughs> มึงไปติดตัวอะไรวะ ไม่ซื้อผิด อืม ตัวนี้อีก อืม เออ ตัวนี้แหละ ไม่มีอะไรแล้ว เปิดกล่อง นี่คือวุ่นวาย ขายตัวพวกนี้ก่อน เดี๋ยว เอาไปใส่ตู้ เอาตัวอะไรดี อุ้ย สิบสอง โชคคูณสิบสองมา <coughs> โชคมา สุดท้ายเกลือเหมือนเดิม เพื่อ อืม มันก็เหมือนกัน อืม <coughs> อืม มีอะไรไหม อุ้ย มาแล้ว ทาโก้ นี่มา <coughs> ไม้กล่อง อุ้ย เรนโบว์ โรส อุ้ย มา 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 โรสทาโก้ ติดแคนดี้ แล้วก็ติดอันนี้ด้วย ไม่ติด งั้นก็ไป อันนี้ จะติดไหม อุ๊ย ซื้อไปก่อน จังหวะชุลมุนซื้อกล่องเลยทีนี้ กล่องเพียบ บ้านไม่เต็มก่อน อุ้ย ติดแคนดี้ด้วย มัน อ๋อ เห็นตัวที่ติดแล้วแบบ อุ้ย เฉียดฉิว โอ้ย โอ้ย มาเปิดกล่องมัน อุ้ย อันนี้ติดสามสถานะ ข้างบนมีอีก แม่งเกลือ เกลือให้เต็มที่ ไม่รู้จบ เกลือวนลูป มันจะตามเราไปทุกที่ อุ้ย ติดแคนดี้ สมในตัวเกลือ แล้วก็เกลือ เป็นอะไรกับเกลือชอบกินเหรอ เกม ท้อ ท้อกับเกม ดินดิน อืม เราเปิดกล่องนะพวกนี้ อืม ไม่เอา ฮึ ฮึ อืม มันมีอะไรมั่ง เกลือ เกลือหมด เกลือให้ตายเลย ชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เกลือ เกลือให้หมด เออ เกม สนุก นี่มันจะสิบแปดนาทีเองนั่นเนี่ย กล่องมาเต็ม เปิดดูดิ โชค กาก โชค กาก โชค มาหน่อยเถอะ มันตู้ตู้อะไรกัน เนี่ย มันตู้ตู้อะไรกัน ตุ้นตุ้นอะไรกันไม่รู้ ตัวนี้สองสถานะ ซื้อ รอรอรอนี่ ไม่ติดวะ ไม่ <coughs> มีตุ้นตุ้นเลย ตุ้นตุ้นเลย มันมีอันนึง <coughs> ไม่เกลือเกลือเกลือ คือความเกลือเป็นอะไรที่น่ารำคาญ เนี่ยติดลาวา ไปดีกว่า อุ้ย ลาวาที่อีเวนต์มันอุ้ย เนี่ยมันติดง่ายจังวะ แซมมี่แซมมี่เสกให้ เกือบ หมด หมด หมดเรียบร้อย อืม บาย